ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ ครับวันนี้ส่งงานอยู่สองกระบอกนะครับ นี่นะครับ มาดูกระบอกแรกกันนะครับกระบอกแรกนี้ ส่งงานให้ ลูกค้านะครับ ชื่อลายคุณแฟนต้านะครับแฟนต้าน้ำแดงนะครับนี่นะครับชื่อลายนะครับ ก็จะส่งให้พรุ่งนี้นะครับสำหรับ ลูกค้าท่านนี้นะครับก็ยังไม่ได้ส่งชื่อที่อยู่มาให้นะครับ ครับชื่อลายนะครับแฟนต้าน้ำแดงนะครับ จะส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับ ครับ อันนี้เป็นทรงกำคอนะครับนี่นะครับแก้มเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับ เหมือนเดิมนะครับแก้มก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับหน้าไม้เชียงรายนะครับ ปิดท้ายสแตนเลสเหมือนเดิมนะครับ ท้ายสแตนเลสปัดเงาเหมือนเดิมนะครับ แกะคอลายนะครับ เข้มๆเน้นๆนะครับเนาะ ลึกๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ checker อีกแบบหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้นะครับ แกะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับกระโจมมือนะครับ มีลายเส้นตัดตรงกลางนะครับ ครับ ขอบไกสแตนเลสนะครับ ขอบไกสแตนเลสปัดเงาสวยๆนะครับ สำหรับขอบไกเป็นไก safe นกนะครับ บอกนี้ครับลูกค้าสั่ง ชักอยู่ที่ เจ็ดสิบห้านะครับที่เหลือทิ้งปลายนะครับทิ้งปลายประมาณสี่สิบนะครับ เป็นปีกค้างคาวรูสไลด์นะครับห้าสิบเซนนะครับลูกค้าสั่งนะครับ ชักเจ็ดสิบห้านะครับกระบอกนี้จะเป็นประดู่ทั้งลำนะครับสำหรับทรงกำคอนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ สั่งได้นะครับสเปคนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับเป็นรางประดู่ไอ้ประดู่ทั้งลำนะครับรางฝังทองเหลืองนะครับนี่นะครับ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ ครับ ถ้าเป็นปีกโรลเลอร์ก็จะเพิ่มมาอีกสองร้อยนะครับสำหรับ ปีกค้างคาวปีกค้างคาวก็จะลดลงไปสองร้อยนะครับเป็น สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจ action แบบนี้ก็สั่งได้นะครับเบอร์โทรนะครับติดต่อนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับ ช่างมณเฑียรนะครับหรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์โทรได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับ ครับ เข้มๆเลยครับสำหรับประดู่ลายสวยๆนะครับบอกนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะติดกระพี้นิดหน่อยนะครับติดกระพี้ตรงนี้นะครับ ตรงใกล้ๆกับคอนะครับเนาะนี่นะครับ ดูชัดๆกันสองฝั่งเลยนะครับนี่นะครับ เน้นๆนะครับลาย checker นะครับเข้มๆเลยนะครับที่ผมแกะไปนะ ลึกๆเลยนะครับเนาะนี่นะครับ ลาย checker แบบเน้นๆกันลื่นได้นะครับ ครับ ลาย checker ทุกเม็ดนะครับเน้นๆเลยนะครับไม่มีการหลุดไม่มีการหายนะครับลาย checker ที่ผมแกะลงไปนะครับ ครับ วันนี้ยางจะตัดอยู่ประมาณสิบเจ็ดเซนนะครับ สิบเจ็ดเซนนะครับ ปีกกว้างยางตึงนะครับ กว้างยางตึง ชักเจ็ดสิบห้านะครับเนาะ ครับ จะส่งให้พรุ่งนี้นะครับสำหรับคุณแฟนต้าน้ำแดงนะครับ แฟนต้าน้ำแดงนะครับ สำหรับกระบอกต่อไปเป็นทรงมือสอดนะครับ กระบอกนี้ส่งให้คุณสุรัตน์นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับมือสอดกระบอกนี้นะครับ จะเป็นรางอลูนะครับรางช่างคิวนะครับ เป็นราง เค วัน นะครับรุ่นใหม่นะครับ บอกนี้ผมทำชักอยู่ที่หกสิบนะครับออกมินินะครับ ชักหกสิบ เป็นปีก super roller นะครับ อันนี้เป็นปีก super roller นะครับแรงๆเลยนะครับชักหกสิบนะครับมินินะครับทิ้งปลายสามสิบนะครับ ครับเป็นรางของช่างคิวนะครับเนาะ นี่ครับ เข้มนะครับสำหรับกระบอกนี้จะเป็นท้ายไม้แดงนะครับเข้มมากนะครับท้ายไม้แดงนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นมือสอดก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับรูปแบบนี้เนาะ เข้มมากนะครับสำหรับไม้แดงนะครับ จะมีการเจาะรูนะครับเพิ่มมิติมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ แกะลาย checker กระโจมมือนะครับตัดลายเส้นตรงกลางนะครับเนาะ เพิ่มเอกลักษณ์มาอีกนิดนึงนะครับ ครับ ครับสำหรับกระบอกนี้ก็ราคาอยู่ ที่ สี่พัน นะครับรวมส่งนะครับ เป็นปีก super roller นะครับ ครับ ปีก super roller ตัวนี้ก็ความกว้างอยู่ที่สี่สิบห้าเซนนะครับความกว้างปีก super roller นะครับสั่งได้นะครับ จะเอาสี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบได้นะครับความกว้าง super roller นะครับ ครับ แข็งแรงนะครับสำหรับรางตัวนี้นะครับรางตัวนี้นะครับ รางไอ้ช่างคิวนะครับ เค วัน รุ่นใหม่นะครับจะเป็นออกเป็นรางเหลี่ยมนะครับเนาะ สายวิ่งใต้รางนะครับ ลูกค้าท่านไหนถ้าจะทำให้สายวิ่งใต้รางก็สามารถเลื่อนนี่ครับขาจับท่อไปตรงปลายได้นะครับเนาะ ก็เจาะยึดเลื่อนตรงปลายได้นะครับ แต่สำหรับผมชอบไอ้แบบ สายพาดปีกนะครับเนาะ มันจะรวดเร็วกว่านะครับการ การไอ้แต่งตัวนะครับเวลาเราใส่สายใส่อะไรจะรวดเร็วกว่านะครับ ครับแต่ถ้าเน้นความปลอดภัยก็สามารถ เอาสายวิ่งใต้รางได้นะครับเนาะ ก็สามารถเลื่อนขาจับท่อไปด้านหน้าได้นะครับเอาแบบ สายตึงๆเลยนะครับเนาะ ใส่กระบอกพันสายใส่สายใส่ลูกดอกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ สายจะอยู่ใต้รางนะครับ หมุนสายให้ตึงเลยนะครับเนาะสายจะวิ่งใต้รางนะครับ นี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรูปแบบนี้นะครับ สั่งได้นะครับ สำหรับมือสอดครับ นี่นะครับ ลูกค้า เห็นผมทำเสร็จเมื่อวานนะครับ ประมาณวันสองวันนะที่ผมทำเสร็จนะครับ แล้วก็ ลูกค้าทักมานะครับ ก็อยากดูรูปก็ส่งรูปให้ก็ลูกค้าก็เอาเลยนะครับ สำหรับคุณสุรัตน์ก็ สั่งเป็นกระบอกที่สองนะครับ แต่แกบอกที่บ้านแกมีประมาณสิบกระบอกนะครับ แกสั่งผมไปสองกระบอกแล้วนะครับสำหรับคุณสุรัตน์ นครราชสีมานะครับ ครับ นี่ครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ เน้นๆนะครับลาย checker นะครับ เพิ่มพิเศษให้ลูกค้านะครับ นะครับ ดูมิตินะครับมิติการ กรีดลายเส้นนะครับกรีดลายเส้นของไอ้ทรง มือสอดนะครับนี่นะครับ กรีดลายเส้นแล้วก็มาเพิ่ม ลาย checker นะครับเนาะ ก็จะเป็นงานค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ จัดให้ลูกค้าแบบ เน้นๆนะครับเนาะ ให้ลูกค้าได้พึงพอใจที่สุดนะครับ ครับ ครับยางก็จะแถมไปนี่ครับ Super Roller นะครับสองเส้นนะครับ แรงมากนะครับแม่นด้วยนะครับสำหรับ ไอ้ Super Roller กระบอกนี้นะครับเนาะนี่นะครับ รางช่างคิวนะครับ สายจะวิ่งใต้รางนะครับ นี่นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับช่างมณเฑียรครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับหรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับ ครับ ฝากผลงานนะครับช่อง YouTube หน้าไม้เชียงรายด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้ามีผลงานใหม่ๆผมก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ มีการส่งงานให้ลูกค้าหรือว่า ไอมีการไปออกหมายที่ไหนก็จะนำมาโพสต์นะครับนำมาไอให้พี่น้องได้รับชม เรื่อยๆนะครับครับ ครับฝากผลงานด้วยนะครับครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ